pokecube กันนั่นเองนะครับ อ่า เราก็จะมาเลือกโปเกมอนกันนะครับ แล้วก็นะขอเลือกก่อนนะครับ เดี๋ยว ตัวไหนดี ตัวไหนดี ตัวนี้ attack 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 ตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่าธาตุน้ำ ผมขอเลือกตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่า อืม ป่านี้ ผมว่าน่าจะมีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับ อ่ะ เดี๋ยว ปรับแป๊บหนึ่ง ปรับเป็น Auto Jump Off อ่ะ แล้วขุดไม้กันก่อนนะครับ โปเกมอนมันไม่เดินไปตีอ่ะ มันอยู่ไหน เออ นั่นแหละสวยงามมากครับ โหยิงวัฒกัน เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ไหนไหนอยู่ไหน โดดทำไมเนี่ย จะกระโดดทำไมเนี่ย ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ อ่ะ ตีได้เลย เดี๋ยวขุดต้นไม้ก่อน เรื่องหกแล้ว pokecube จะมีการวิวัฒนาการร่างเมกาด้วยนะครับ อ่า มันสนุกตรงนี้แหละครับ มันมีการวิวัฒนาการร่างเมกาด้วย เดี๋ยวผมต้องหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา emerald ไปแลก เป็น หิน mega stone นั่นเองนะครับ เฮ้ย เฮ้ย โฮรูบีใช่ไหม อะไรเนี่ยกระโดดดองเลยดองเลยเนี่ย อย่าฆ่ามัน อย่าฆ่าโฮรูบี จับก่อน เดี๋ยว มึงอย่าฆ่านะ จับแป๊บหนึ่ง ไม่ติด เดี๋ยว อ้าว เฮ้ย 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 เอ้ย โฮรูบีติดแล้ว เอือไอ้ช็อตตายแล้ว ตัวเราทำไมโหดจังเลย ก่อน ไม่ให้ใส่ตรงนั้นใส่ตรงนี้ เออ หลุดไปแล้วโปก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 ยังไงถ้ำอ้าวหนูถ้ำ ยังไงถ้ำใช่ไหม ยังไงเจอถ้ำแล้ว ก่อนหาทางเข้าอ่ะ ทางเข้าทางไหนวะเฮ้ยนี่ก็ถ้ำ ถ้ำเยอะจังเลย นี่แหละโปเกมอนเซ็นเตอร์เรา เราต้อง save โปเกมอนเซ็นเตอร์ไว้ก่อนนะครับ อ่า ตัวไหนวะ save เออ นี่ไง เออ โปโปเกมอนเซ็นเตอร์ นี่เรียบร้อย เออ ทำอะไรต่อดีวะ เออ ทำกล่องครับ ลืมไปนะครับ ทำโต๊ะ craft วางตรงนี้ แล้วก็ทำที่ขุด เราจะไปขุดของด้านล่างกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับ กลับมา เดี๋ยวก่อน รักษาก่อน โฮรูบี โฮรูบี กับอะไรชื่ออะไรไม่รู้นะครับ ตัวไร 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 นี่ไง โหดไม่ร่าโปเกมอนเรา กลับมา เดี๋ยว ลงห้างก่อน เฮ้ย มีโคไหมครับ ไม่ทราบว่ามีโคสักสองสามก้อนนะครับ น่า อุ๊ยตก นั่นแหละ ตก ไม่ทราบว่าคุณจะมีโคให้ผมสักสองสามก้อนไหมครับ ไม่ ไม่คิดจะมีให้เลยเหรอโคอ่ะ ขอหน่อย ขอหน่อย วะ เนย ขอโคหน่อย เออ ซอมบี้ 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 ใจเย็น นี่เหล็ก เดี๋ยวก่อน หาโคก่อน หาโคไม่เจออ่ะ ขุดเหล็ก เออ ขุดหินก็ได้ ยาเหล็กเยอะจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาโคกันนะครับ ด้านล่าง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เห็นผมได้ยินเสียง เอ็น พี ซี นะครับ เออ ไม่ใช่ เอ็น พี ซี ดิ ซอมบี้ เออ พูดผิด นี่ไง ขุด เดี๋ยวก่อน ขุดกลับมา เสียดายไหม กลับมา ขุดเหล็ก อืม มาละ หาโคต่อ เออ โคอยู่นะ ขอโคหน่อย ทำไมมันจนจังเลยว่าโคอ่ะ เฮ้ย ไม่มีจริงเหรอ ขอสักสองสามก้อนก็ได้นะ ทำไมจนจังเลยอ่ะโคอ่ะ ไม่คิดจะให้กันเหรอเหรอเหรอ ไม่คิดจะให้กันเลยเหรอ ไหนไหน โคหน่อย ไม่คิดจะมีให้เลยเหรอ มีแต่เหล็กเนี่ย เลอะเยอะจังเลย อือหือ เหล็กเยอะโคไม่มี แล้วผมจะเอาอะไรไปเผาครับ เหล็กได้ยี่สิบเอ็ดก้อน แล้วโคไม่มีสักก้อนเลย เอาอะไรไปเผาครับ ยังไง กว่าจะเจอ ไม่ ไม่ เดินสลอบถ้ำเลย รู้สึกว่ามันมืดจังเลยนะครับ มา ให้โคสักที ความมืดจะหายไป อ่า สว่างแล้ว ไง ขอเยอะหน่อย ขี้เกียจลงมาเยอะ เออ ขี้เกียจลงมาบ่อย เออ มีทางต่อด้วย อืม ลงต่อ หนึ่ง อุ้ย creeper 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 โอ้ยอย่าระเบิด มึงระเบิดทำไมเนี่ย กูบอกมึงอย่าระเบิดแล้วมึงระเบิดทำไม ไม่เข้าใจเลยจริงๆ อะไรไหมนี่ไงโค นี่ โอ้ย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  พอลงลงมายังซิมิเลยอ่ะ ด้านล่างผมขุดแล้วนี่นะ เออถ้ำนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาหมู่บ้าน เอ บี ซี ดีกว่านะครับ แล้วมันก็มีถ้ำอยู่ด้านใต้บ้าน เออไม่ใช่ ด้านใต้โปเกมอนเซ็นเตอร์ด้วยนะครับ อ่ะ ผมจะไปดูกันนะครับ โอ้โห หลอดเลือดหลอดอาหารจะหมดแล้วเนี่ย อันตรายหลายล้านนะครับ นั่นอีก อ้าว มองไม่เห็นได้ไงว่าโคอะ เยอะชิบหาย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพึ่ง อาหารกินหมดละ เอาขึ้นก่อน เนี่ย น่าจะมีถ้ำ เออ เยอะมากเลยอ่ะ นี่ ฮอลูบี ฮอลูบี โจมตีได้ ไป ตัวอะไรวะ นี่แรงนะฮูก ฮอลูบี กัน นั่นแหละ แท็กเกิล ไม่เอาจีดีกว่า เอาตัว มุกุ มุกุ เออ ตัวนั้น ตัวอะไรไม่รู้อะ ผมไม่รู้ชื่อมันครับ ใครรู้ก็คอม สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปได้นะครับ อ่ะ ใครรู้ชื่อโปเกมอนเซ็นเตอร์ เออ ไม่ใช่โปเกมอนเซ็นเตอร์ดิ โปเกมอน เออ pokecube โปเกคราฟอะไรเนี่ย สร้างเตาเผา เตาเผา เตาเผา แล้วเราก็จะไปหาหมู่บ้าน วี ซี นะครับ เอาไก่ก่อน จัดเตรียมของให้เรียบร้อย และพร้อมออกเดินทางได้ เดี๋ยวก่อนออกเดินทาง ไม้เหลือสองอัน ทำที่ทำนา เออ ก็ได้ไก่ แล้วก็กินไก่ ให้บอกให้เปิดไหม เอ้า ไม่ละ เออ จะกินไก่ หิวอยู่ หิวอยู่ กินไก่ก่อน งำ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  วางทำไมวะ เออ นี่ไง เก็บ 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 เอาเหล็ก เหล็ก เดี๋ยวเผาไว้ กิน ชิคเก้นแรบบิท อ่ะ เผาไป ทำนาก่อน ข้ามแล้วเหรอ ยังไม่มีอะไรของแกะเลย อืม เผาเหล็ก สามก้อน ขอสามก้อนครับเหล็ก เร็วดี อ่ะ เรียบร้อย สามก้อน เหล็กสามก้อนได้ถัง ตักมา ทำตรงไหนดี ทำนา ทำตรงบนนี้แล้วกัน อ่า กว้างดี นี่ ทำน้ำไม่มีวันหมด น้ำแค่สี่บล็อกสามารถไม่มีวันหมดได้นะครับ สามารถไม่มีกันหมดได้ สามารถ สามารถ นี่ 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 อ้าว ก่อนอย่าเพิ่งวาง วิชาจัดการ อ้าว นี่แหละ จัดการพืชพันธุ์ นี่เมล็ดพันธุ์พืชหายหมดเลย อืม นี่ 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 ล้าง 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 ล้างหมดเลย ทำนา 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 ก่อน ใจเย็น มืดจังเลย วางบล็อก เออ วางบล็อกนะ วาง ทอส เออ คิดอะไรยากจังเลยเนี่ย พูดแค่นี้ยังพูดไม่ได้ เอาละ ปั๊บปั๊บ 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 อ่ะ อืม นี่ ทำนาสไตล์อียิปต์ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะออกล่าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันนะครับ อ่า แต่ก็เลย เจ้าหมูน้อย จัดการมันไป เดี๋ยวพ่อปลูกข้าวก่อน พ่อมีข้าวจะกินแล้วเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะออกล่าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับ อ่า ยังไง ตีมันดิ บนนั่นน่ะ เนี่ย ตีมัน นั่นแหละ ปลูกข้าวไว้ก่อนนะครับ น่าจะถึงอยู่มั้งน้ำ ที่นอนก็ไม่มีอะไรมาหลับเนี่ย นี่ ทอสหมดอีก ยืมหน่อย เออ ทางนี้ นี่ สเต็ปและสไตล์ เราจะรอจนถึงเช้านะครับ ในที่สุดก็เช้าสักทีนะครับ อ่ะ เช้าสักที เช้าทั้งสี่สักสี่ เออ สัก สักที เออ พูดติดๆขัดๆอะไรไม่รู้นะครับ อือหือ อือหือ ทำตันอีก ทำตันอีก อ้าว ทำเดียวกันเลย ทำเดียวกันเลย หลอกควายลงถ้ำนี่นา อาหารก็ไม่มีอีก เออ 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 โปเกมอนอะไรแวะ ไอ้ช้างไอ้เดลเฟน กันมัน ยิงมัน ยิงมันนี่ และ กันมัน นั่นแหละลงมาแล้ว เท่าไหร่เวล เวลเก้า กลับ กลับบ้านอ่ะ กลับบ้านอ่ะ เรากลับบ้านกันก่อน อ่า โปเกมอน เอามา เดี๋ยวจะเพิ่มเลือดให้ เลือด นี่ เต็ม บอกได้เลยว่าเต็ม เอา อยู่นิ่งๆดี นิ่งๆนิ่งๆ มากลับมา เอาเข้าบ้านก่อน รักษาโปเกมอนแล้วก็เอาอาหารไปด้วย นี่ นี่ เอาของใส่กล่องไว้ แล้วก็เผาไก่ ไก่ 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 รอไก่เผาเสร็จ ติ๊กตัก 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 เอฟเฟกต์ไม่มีนะครับ ใช้เอฟเฟกต์เสียงแทนนะครับ ติ๊กตัก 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 เมื่อไหร่จะเสร็จแวะ นี่อะไรอ่ะ คืออะไรวะ คืออะไร อะไร เลิกเปลี่ยนโปเกมอนเหรอ ขออาหารหน่อยจะตายแล้ว ไม่ร้อย เก็บ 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 ไป เอาเดินทาง มี ตัวมอนสเตอร์ เดินทาง ออกเดินทางได้ ในที่สุดเราก็เจอแล้วหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อ่ะ กว่าจะเจอ เดินมาเกือบครึ่งชั่วโมง หาเกือบครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวคุณวี่จัดการ จะจัดการอ่ะ เอาตัวนี้ดีกว่า ผมมันเยอะจังเลยอ่ะ ขอเวลหน่อยดี นี่นี่ เราโหดจัดการได้หมดอ่ะ เอา กลับมาดิ กลับมา เอา เอารูบีใช่ปะอ๋อของมัน ไม่ใช่ของเรา มันขึ้นอยู่ไหนวะ นี่นี่นี่ ก่อน บ้านสีม่วง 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 อยู่ตรงไหน บ้านสีม่วง อยู่ตรงไหนจ๊ะ ไหน บ้านสีม่วง ตรงนี้ นี่ไง โอ้ตกตกตกวัวแล้ว เดินลงไม่ดูตาเสือ ตาสี นี่ไง นี่นี่ อ่า หินของ มีหินให้แลกด้วย เลือกดูได้นะครับ ตามสบาย นี่ นี่ มีให้เลือกหลายแบบนะครับ อ่า จะเลือกอะไรก็เลือกนะครับ จะมี เอ็น พี ซี บางตัวนะครับ ที่เอาไผ่ไปแลกมันจะได้ เอมเมอรัลด์ ครับ อ่า เราจะเช็คอินตรงนี้ว่า เอ็น พี ซี เดี๋ยว กดอะไรวะ ลืม กดตัว B เออ เอ็น พี ซี อ่า สำหรับใครที่อยากจะเล่น pokecube นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้านล่างของคลิปนะครับ และผมแนะนำให้ โหลดพร้อมกับ minimap นะครับ เห็นขวาบนของผมนะครับ อ่า ตรงนั้นนะครับ ผมแนะนำให้โหลดนะครับ อ่า ถ้าไม่โหลดคุณจะโคตรงงนะครับ เดินไปเดินมาบางทีก็หลงบ้างนะครับ ผมแนะนำให้ติด minimap ไว้นะครับ อ่า นี่คือความหวังดีของ BasXenon เฮ้ย ด้านใต้ของหมู่บ้าน วี ซี นี่นะ เดี๋ยวบ้านเราเราเก็บไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเราเบื่อเบื่อตรงนี้เดี๋ยวเราก็ไปเอง เดี๋ยวเราค่อยมาขุดแล้วกัน ไปก่อนดีกว่า ไปก่อนดีกว่า วางทัดไว้เอาทอส เอาทอส เหล็กโคตรเยอะเลย อือถ้ำใหญ่จังเลย ขอเอมเมอรัลหน่อยสิ เดมอนก็ได้ มีไหม ขอสักก้อนสองก้อนก็ได้นะ อ่ะ ขอสักก้อนสองก้อนก็ได้นะครับ เอมเมอรัล เดมอนก็ได้ ติดอะไรเนี่ย มีเหล็กไหม มีเหล็กไหม พอจะมีเหล็กสักสองสามก้อนไหม เดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจนะครับ อืม มันก็ห่างจาก โปเกมอนเซ็นเตอร์ของเราเมื่อกี้นะครับ เยอะอยู่นะครับ ผมเดินอ้อม กว่าจะเจอนะครับ เดินอ้อมไปอ้อมมากว่าจะเจอ คิดดูนะครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับ หาอยู่นั่นแหละ กว่าจะเจอนะครับ เอาซะเหนื่อยเลย ทางออกอยู่ทางไหนอะ ทางไหนทางนี้เหรอ เอาหาจะหมดแล้วหาหน่อย นี่ไงเหล็ก เห็นได้ไงวะ นี่ไง ซ่อนอยู่นี้นี่เอง หาแทบตายกว่าจะเจอ ที่ไม่อยากได้ก็เยอะจัง นี่เรียบร้อย ไปขึ้น ขึ้นบ้านกัน เออ ยังไงทางออกใช่ไหม โอ้โหเกือบค่ำแล้ว นั้นยังไม่มีเลย อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เออ ที่นอน เออ ผมยังไม่มีที่นอนเลย จะเอาอะไรมานอนเนี่ย บ้านใหญ่เสือกไม่มีอีก เออ ลงมาน้ำ ลงมาน้ำ จัดการ นั่นแหละ สวยงามมาก แล้วที่เราเช็คอินเมื่อกี้ไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนะครับ โทรศัพท์มา สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่า เราก็เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ไผ่มาแลก เยอะอยู่นะครับ อ่า คลิปนี้ผมว่าผมไม่มีอะไรจะทำแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้านะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พี่หนูตีมันดิ อ้าว นี่สวยงามมากพี่หนู โอ้ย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  เฮ้ย ตัวน้ำ จับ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  จับจับ กูจะจับ อ๋อ มึงอย่าฆ่าดี กูจะจับ ได้ไหม ได้ไหม นั่นแหละ ได้แล้ว กูลาดของ ตัวอะไร นก นก มาไฟ มาไฟ อะไร ตัวอะไรอีก มีอะไรจับอีก